สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้รีวิว ขั้นตอนการก่อสร้างบ้านหลังนี้ไว้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นบ้านโมเดิร์นทรงสีเทาเนาะ พื้นที่บ้านหลังนี้จะอยู่ที่ หกสิบ ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง พร้อมระเบียงหน้าบ้านนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ ราคานี้รวมค่าของค่าแรงแล้วนะครับ ใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด ยี่สิบสาม วันนะครับ หลังนี้ ส่วนประตู ประตูตัวนี้ ประตูตัวนี้เราก็ได้เหมากับเจ้าของบ้านนะครับ แต่กำแพงไม่ได้เหมานะครับ กำแพงนี้ช่างเก่าก็ทำไว้นะครับ ประตูนี้ผมเหมาอยู่ที่เม็ดละ สามพันห้าร้อย นะครับ พร้อมรางข้างล่าง เป็นประตูบานเลื่อนธรรมดา เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบ้านหลังเนี้ยเมื่อเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณภายนอกก่อนเนาะครับ เราไปดูภายนอกกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมีหน้าต่างทั้งหมดสองช่องนะครับ ประตูอีกหนึ่งบาน ส่วนกระเบื้อง กระเบื้องเป็นกระเบื้องแผ่นสี่สิบนะครับ มีบันไดหนึ่งขั้น ประตูนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ สองเมตรคูณสองเมตรสิบนะครับ หน้าต่างก็จะมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ก็มีการตกแต่งบัวให้เฉพาะด้านหน้านะครับบัว ส่วนด้านบนก็จะมีหลอดไฟให้ทั้งหมดสองหลอดนะครับ ความสูงของเสาด้านหน้านี้ก็จะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ ความกว้างของระเบียงก็ หกเมตรคูณสองเมตรนะครับ ก็นี่ก็คือรายละเอียดด้านหน้านะครับ ครับด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีหน้าต่างทั้งหมดสองช่อง แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศหนึ่งช่องนะครับ หน้าต่างนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดเซนคูณเมตรสี่สิบเซนนะครับ ทีนี้เวลาเราทำเสาเหล็กเนี่ย บ้านเสาเหล็กเนี่ย เห็นไหมครับ เราจะไม่ฉาบอมเหล็กนะครับ เพื่อมันจะได้ดูแลง่าย เวลาขึ้นสนิมเนี่ย เราจะได้มองเห็น เราจะดูแลรักษาง่ายกว่าที่ว่า ช่างบางคนก็จะฉาบปิดเสาไปเลย อย่างนี้มันถ้าเราถ้ามันขึ้นสนิมเราก็ดูแลไม่ได้ไงครับเราก็จะทำอย่างนี้เนาะ ส่วนด้านล่างนี่ก็ เราก็จะจับ เสียมเป็นเหมือนบัวให้เลย แต่งขอบยาวไปถึงนู่นเลย ราคานี้ก็จะมีทางเท้าด้วยนะครับเจ็ดสิบเซน ครับด้านข้างก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่เราก็จะมาดูส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็จะมี ความกว้างอยู่ที่ หกเมตรนะครับ ประตูหนึ่งบานแล้วก็จะมีปลั๊กตรงนั้นให้หนึ่งจุด ส่วนปลั๊กเนี่ย เราก็จะมีการใส่แบบฝากันน้ำให้ด้วยนะครับเผื่อฝนมันสาดอะไรเงี้ย ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้เนาะ บันไดให้หนึ่งขั้นถึงข้างล่างตรงนี้ หลอดไฟอีกหนึ่งจุด ด้านบน ครับ หลอดไฟก็มีหนึ่งจุดเนาะ นี่เราก็จะมาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง
พี่นะไม่เท่าไหร่
อันนี้คือด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือหน้าต่างครัว
กำลังสร้างบ้าน
ก็จะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ
อ่ะแล้วจะเอาของแกไปแล้วแกจะรู้สึกยังไงอ่ะ แล้วน้องสามี
ด้านข้างนี้ตัวบ้านก็จะมีความยาวอยู่ที่แปดเมตรนะครับ
ก็บอกอยู่ว่ามีเล็กอุตส่าห์ขยับให้
ส่วนระเบียงอีกสองเมตรก็รวมเป็นสิบเมตรพอดีเนาะ ส่วน บริเวณเชิงชายออกมารอบ รอบตัวบ้านเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนรอบหลังเลย
โอ้ยตัวมันผอมเนาะพี่ก็
หน้าต่างสองช่องเหมือนเดิม
บอกว่าตังพี่โตตัง ตังมันโต
รอบๆตัวบ้านก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ
คิดว่ามันไปซื้อเบียร์
ประตูนี่เราจะมีเราจะมีกุญแจให้สองด้านเลย นะครับ สองด้านเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในครับ อันนี้ก็คือบริเวณห้องโถงเนาะมองจากด้านหน้าเข้าไป กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ เราจะให้กระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบ ก็จะมีประตูเข้าห้องสองบานเนาะแล้วก็ ไฟก็ทั้งหมด สี่ดวงนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี อันนี้ก็ เป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างก็จะมีขนาดอยู่ที่ เมตรสี่สิบคูณ เมตรแปดเซนนะครับ เป็นบานเลื่อนสลับเนาะ บานเลื่อนสลับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่า เราไปซื้อมาประกอบนะครับเป็นอันนี้เป็นสั่งตัดทำ เขาตัดแล้วเขาเอามาใส่กับที่เลย แบบนี้มันจะ ได้ขนาดพอดีกว่า ส่วน ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟก็จะมีตรงอันนี้คือลูกค้าปรับเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสายอากาศ ส่วนนี้ก็เป็นปลั๊กกาวคู่ เราก็ ติดตั้งตู้คอน sumer เลยนะครับราคานี้ตู้คอน sumer ตรงนั้นเนาะ แล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงด้านหน้า อีกจุดหนึ่งคือตรงนั้น เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟเนาะ ตรงนี้สวิตช์ปิดเปิดไฟด้านนอกกับด้านใน อันนี้ก็เป็นปลั๊กกาวคู่อีกหนึ่งจุด อันนี้ก็คือห้องโถงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าดูในห้องนอนกัน โอ้ อันนี้คือ ประตูนะครับประตูก็จะมีขนาดอยู่ที่ เก้าสิบคูณสองเมตรนะครับ เราใช้บานเก้าสิบให้เลยตัวนี้ นี่พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอันนี้คือห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างทั้งหมดสามบานนะครับ หน้าต่างก็ขนาดเหมือนเดิม ห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับตัวนั้นเป็นบานเปิดออกข้างนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเราก็ดันออกไป เป็นสีขาวเนาะกระจกใส อมเขียวตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นบานเปิดสลับ เมตรสี่สิบคูณเมตรแปดเซนนะครับตัวนี้ บานเปิด อันนี้เจ้าของก็ เริ่มมานอนแล้วก็เลยมีของวางนิดนะครับ ส่วนห้องนอนเราก็จะมีปลั๊กให้หนึ่งจุด คือตรงนี้นะครับปลั๊กหนึ่งจุด อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟปิดเปิดเนาะ ส่วนไฟห้องนอนก็ เราใส่เป็นหลอดซาลาเปาให้นะครับ ปิดเปิดได้ปกติเนาะ เราก็มีการเทสไฟให้ก่อนเราจะส่งมอบงาน เราจะไปดูห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองก็ มีขนาดเท่าเดิมครับสามเมตรคูณสามเมตร เท่ากับห้องแรก หลอดไฟก็มีหนึ่งหลอดเหมือนเดิมแต่ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างแค่บานเดียวนะครับ เนี่ยข้อดีของ บ้านเสาเหล็กนะครับ ตรงมุมเนี้ย มันจะไม่มีเหลี่ยมโผล่มาเนาะ ถ้าเราเป็นบ้านเสาปูนอ่ะมันก็จะมี เหลี่ยมโผล่มาซึ่งเวลาเราจัด ของเข้ามุมเนี้ยมันจัดไม่ได้ไง ห้องนอนก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วต่อไปเราไปดูห้องครัวกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูห้องครัวนะครับว่ามีอะไรบ้าง ห้องครัว ก็จะมีหน้าต่างก่อนหนึ่งบานเป็นหน้าต่างตัวนี้ เป็นบานเปิดสลับนะครับ อันนี้มีขนาดอยู่ที่ หกสิบคูณแปดสิบนะครับ เราก็จะมีปลั๊กตรงนี้ให้หนึ่งจุดเนาะปลั๊กเกาคู่ เป็นซิงค์หนึ่งหลุม นี่เราก็จะให้ตามนี้เลย ราคานี้ ส่วนด้านล่างเราก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยด้านในเนี่ย เจ้าของบ้าน ก็สามารถเลือกลายได้นะครับ กระเบื้องหมายถึงลายกระเบื้องนะครับ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นสี่สิบคูณสี่สิบนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ทางเข้าห้องน้ำเนาะแต่ห้องครัวนี่ปลั๊กจะเยอะหน่อย ปลั๊กจะมีทั้งหมดสองจุด ก็คือตรงนี้อีกหนึ่งจุดแล้วก็ตรง เคาน์เตอร์เมื่อกี้เนาะอีกหนึ่งจุด ส่วน อันนี้ก็คือสวิตช์ปิดเปิดในห้องครัว อันนี้ปิดเปิดเข้าห้องน้ำ ในห้องครัวเราก็จะใส่หลอดซาลาเปาให้หนึ่งหลอดนะครับ หลอดซาลาเปาก็คือตัวนี้ เนี่ยอันนี้คือทางเข้ามาในครัวนะครับ อันนี้คือทางเข้ามาในครัว เราจะไม่มี การใส่วงกบนะครับเราจะเป็นซุ้มเข้ามาเลย ส่วนประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำก็จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบคูณสองเมตรนะครับ เป็นบาน พี วี ซี เนาะ ก็จะมี ชักโครกให้หนึ่งจุดตรงนั้นแล้วก็อ่างล้างหน้า แล้วก็กระจก เบื้องเนี่ยเราจะปูให้ถึงข้างด้านบนเลยนะ เห็นไหมครับ ความสูงของห้องน้ำก็จะอยู่ที่สองเมตรหกสิบนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ เมตรแปดสิบคูณเมตรแปดสิบนะครับ อันนี้ก็คือฝักบัว มีประมาณนี้เนาะ ห้องครัวนี้ลืมบอกขนาดเนาะขนาดก็จะอยู่ที่ สี่เมตรคูณสองเมตรเนาะห้องครัว คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวงานหน้าเราจะไปต่อกันที่ อำเภอ สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมจะรับงานเฉพาะบุรีรัมย์กับ นครราชสีมานะครับคือสองที่เท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากติดตามผลงานของทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ